ก็เปิดไฟเข้าเครื่องรอให้เครื่อง
ครับ
run ก่อน
run มอเตอร์ให้หมุนเลยไหมครับ
ก่อนแล้วแต่มันจะหมุนไม่หมุนเราดูตัวเลขพอตัวเลขเริ่มวิ่งวืดนั่นแหละคือเครื่อง run แล้ว
มุก
กด run แล้วครับ
จับท่อสีฟ้าดิ
พอมัน run เสร็จแล้วเราก็กด stop
จับให้น้อง
stop ครับ
แล้วก็กด PRG
จับแต่ตรงท่อนะ
PRG ครับ ขีดขีด
ไอ้ตัวนี้ปั๊บหน้าจอไหมรุ่นนี้หรือเข้าได้เลย
จับตรงท่อนี้
เป็นขีดเป็นขีดขีดแล้วก็ขีดสุดท้ายกระพริบ
ท่อนี้เออ
ถ้าเป็นขีดๆก็ enter data สองครั้งขึ้น P ให้ไหม
P0 ครับ
นี่คือโหมดกดลูกศรเลื่อนขึ้นไปโหมด PF F O F Y เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง PF
PF ครับ
Enter data
ครับ
อย่าจับ
ขึ้นอะไรอ่านด้วยครับ
เหล็กนะ
PF 00
Enter data
Enter Data 0หมดเลยครับ
กดปุ่มชิปแล้วก็ใส่ password หน้าจอ 09394 เลขตัวไหนกระพริบก็คือเปลี่ยนค่าได้กดปุ่มชิปมันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งกระพริบ
093
09394
ครับ
ครับ 09394
94 4แล้วครับ
เสร็จแล้วก็ Enter Data
PF 01
กดลูกศรเลื่อนขึ้น PF 08
08 08ครับ
Enter Data
100ครับ
เป็น101อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเป็น101อยู่แล้วก็คือถือว่าปกติอยู่แล้ว Enter Data เลย
ครับ Enter ครับ P0 PF 09
กด PRG
PRG PF
กดถอยลงมาที่P1
P1 P1 ครับ
Enter Data แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะ
P1-00
และ Enter Data ก็อ่านไปเรื่อยๆเลย
0
ไปเรื่อยๆ
P1-01
ครับ ก็ Enter Data อ่านนั่นแหละ กดแล้วก็อ่าน กดแล้วก็อ่านแค่นั้นแหละ
0002.2
2.2 กิโลวัตต์
ครับ
มันถึงไป 2,200 วัตต์ มันถึงยังไม่ตัดไงพี่ ถ้าเป็น UMC เขาจะตั้งไว้แค่ 1,500 สำหรับ 2 แรง
อืม ครับ
ครับ ไปเรื่อยๆครับ
P1-02 ไปอีกไหมครับ
ก็กดไปเรื่อยๆจนอ่านจนผมบอกอยู่นู่นแหละ
0220
220 โวลต์
ครับ P1-03
ครับ
009.60
9.60 ใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็น 11 ครับ
11
นี่คือกระแสครับ
ครับ
แต่กระแสภายในกับกระแสจริงมันจะต่างกันอยู่ครับ เป็น 11 เป็น 11.0 ไปเลย
11.0 11.0 ครับ
Enter Data แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆ
P1-04 050.00
50 เฮิร์ตซ์
ครับ
ไปอีก
P1-05
ครับ
01460
1,400 1,460
60 ครับ
เปลี่ยนเป็น 2,850 ครับ
2,850 2,850ครับ
Enter Data ครับ
ครับ P1-06
กด PG หนึ่งครั้งครับ
P1 P1 ครับ
กดลูกศรขึ้นไปดูโหมด PC หน่อยครับ
PC
C cat C com อะครับ
PC ครับ PC ขีด00
Enter Data แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆเหมือนเดิมอ่ะ
0ครับ PC ขีด01เท่ากับ0
ครับ ไปเรื่อยๆ
PC ขีด02เท่ากับ310.0
นี่คือโวลต์ทำงาน standard 310 โวลต์ C
ครับผม
ก็พี่วัดจากไฟบ้านมันได้300 โวลต์ก็อยู่ในเกณฑ์นั้นก็ถูกแล้วต่อครับ
ครับผม PC ขีด03เท่ากับ0160.0
ถึง160 โวลต์ครับที่มันรับได้ครับที่มันจะยังทำงานอยู่
ครับผม
ต้องแล้วไปต่อครับ
PC 04 385.0
สูงสุดที่โวลต์ทำงาน308 โวลต์สูงแล้วครับ Enter Data ครับ
PC 05
PG หนึ่งครั้ง
PC 05 PC ครับ
กด PG อีกหนึ่งครั้ง
0.00
ครับแค่นั้นแหละครับกด stop แล้วออกก็ปิดไม่ผิดครับโปรแกรมถูกต้องอยู่แล้ว
ครับผม
ก็มีโหมด P1 02 หรือ 03ไอ้ที่จาก 9.6 เป็น 11นะ
ครับ
แต่ตั้ง 11 นี้ก็สูงสุดแล้วพี่ไม่ต้องตั้งเพิ่มแล้ว
ครับผมครับผม
ก็ลองดูว่ามันสามารถทนความถี่ทนมันแอมป์สูงขึ้นไปหน่อยมันอาจจะไป 13 แอมป์กว่าๆ
อ๋อได้เพิ่มอีกหน่อยเนาะ
แต่มันจะตั้งไปอีกมันจะตั้งไปอีกได้แต่ผมไม่ให้ตั้งเพราะอะไรเพราะมันเผาเข้าใจตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ
เข้าใจครับเดี๋ยวมันพัง
คือช่างจะไปแก้ไขกันบางคนเขาจะไปแก้ไขว่า 13 แอมป์ไม่พอกูเอามันจนมันพอนึกออกไหมครับ
อืมครับครับเดี๋ยวอินเวอร์เตอร์มันจะพังด้วยเนาะ
พอจนมัน พอจนมันไม่ใช่แต่อินเวอร์เตอร์หรอกครับเพราะปั๊มนั้นมันทำงานอยู่ประมาณ10 11 12 แอมป์แล้วไปซัด13 15 แอมป์ปั๊มก็พังไปด้วยหมดนะครับนึกออกไหมครับ
ครับผมครับผม
เราไม่ใช่ว่าต้องไปทำแบบนั้นไงเราต้องทำให้มันถูกที่กระแสมันด้วย
ครับผม
ครับ ถ้างั้นก็แค่นี้แหละครับพี่ก็คุยกับลูกค้าไฟบ้านเรามีปัญหา
ครับผม ครับ
จะเอาแนวไหนว่าถ้าสมมุติว่าเอาปกติเดิมๆเนี่ยกับโซลาร์เซลล์เราแรง
ครับ
เต็มที่เท่าที่โซลาร์เซลล์มีแต่พอมาใช้ไฟบ้านช่วงไฟบ้านตกมากๆกระแสมันจะสูงขึ้น